ครับ สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
อ่ามีคนอ่าในเรื่องราวของหุ้นหลาย ๆ ตัวที่คุณปิงแนะนำ Beauty ก็กลับมาเอส
ครับครับ
ซี ไอก็กลับมานะฮะ
ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็เอ่อเห็นสัญญาณที่ดี
ค่ะ
หุ้นกลางหุ้นเล็กเนี่ยกลับมา แต่ว่าก่อนไปเอ่ออธิบายเรื่องหุ้นกลางหุ้นเล็กทำไมกลับมาเนี่ยเราไปดูภาพตลาด
อ่าเชิญค่ะ
ครับปรากฏว่าภาพตลาดวันนี้เนี่ยมูลค่าการซื้อขายมันแค่ สี่หมื่น ล้าน
ค่ะ
มันน้อยมากถ้าเทียบกับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อ่า
นะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นผลว่าเราภูมิภาคเราหลายๆตลาดมันหยุดไป เพราะว่าเทศกาลตรุษจีนถูกไหมครับ
ค่ะ
โอเค ภายใต้สถานการณ์ที่มูลค่าการซื้อขายน้อยลง แต่ว่าหุ้นกลางหุ้นเล็กเริ่มขยับ
อ่า
เอ่อหุ้นใหญ่ไม่ไป ตรงนี้เนี่ยมันเป็นสัญญาณที่ฟ้องภาพของตลาดว่าตลาดจริงเราไม่ได้แย่นะครับ
อือฮึ ค่ะ
พอไม่ได้แย่แต่เงินมันมีน้อยมันมีจำกัด ก่อนหน้านี้อาจจะไปโฟกัสที่หุ้นใหญ่
ค่ะ
หุ้นกลางหุ้นเล็กโดนขายอ่ะพอหุ้นกลางหุ้นเล็ก
อืม
upside เปิดนะครับ
อืม
หุ้นใหญ่ถูกซื้อกันไปจนเต็มแล้วนะครับ
ค่ะ
จะทำอะไรอ่ะก็กลับมาเล่นหุ้นกลางหุ้นเล็กอีกครั้งหนึ่งภาพของตลาดเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ที่มันเกิดขึ้นที่สัปดาห์ที่แล้วเราเห็นกลางกับเล็กปรับลดลงมาจนจนเรียกได้ว่าอ๋อน่าอึดอัดเครียดนะครับ ผมเองก็เครียดนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า
เครียด
โดยภาพรวมแล้วมันไม่ถึงขนาดที่เราต้องขาย เพราะว่าถ้าเรามาขายหุ้นกลางหุ้นเล็กตอนนี้เราไปเล่นหุ้นใหญ่มันจะช้าไปละ ถ้าจะเล่นหุ้นหุ้นใหญ่เนี่ยต้องเน้นไปที่ตัว laggard ซึ่งก็บังเอิญว่าตัวที่แนะนำก็ก็ยังโชคดีที่มาคือตัวสผสุทธิรักษ์ของผมก็ยังมาอยู่
อืม
นะอันนี้ก็รอดไป ส่วนกลางส่วนส่วนกลางกับเล็กภาพที่มันเกิดขึ้นตรงนี้มันเป็นตัวฟ้องว่ายังเล่นได้
ค่ะ
นะครับ ที่ลงมาก่อนหน้านั้นมันเป็นแค่เรื่องของปริมาณเงินในระบบที่มันมีจำกัด มันเลยต้องขายเพื่อเอาไปเล่นหุ้นใหญ่
ค่ะ ค่ะ
แต่กลางกับเล็กเนี่ยณตอนนี้เอ่อมันอาจจะไม่มีตัวเลขอะไรที่มาช่วยทำให้ราคาหุ้นปรับเพิ่มขึ้นได้ แต่ถ้าใกล้ๆช่วงประกาศงบตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปเนี่ย สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด เนี่ย ซึ่งมันเป็นช่วงที่จะมีการประกาศงบรวมแล้วกว่า สามร้อย สี่ร้อย บริษัทเนี่ย กลางกับเล็กก็จะมาอีกอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วผมคิดว่าภาพที่เราเห็น
อืม
ที เค เอ็น มา Beauty มา ซี เอช จี มา เอส วี ไอ มา ก็เป็นตัวสะท้อนถึงคุณภาพของหุ้นที่มันยังดีอยู่นะครับ
อืมอ่ะก็อย่างนั้นแนะนำการลงทุนยังไงคะ
ก็แบ่งเป็นสองแก๊งเหมือนเดิมนะครับที่
อืม อืม
แก๊งแรกเราก็เน้น Big Cap ไปก่อน เพราะกระแสตลาดยังเป็น Big Cap อยู่ แต่ว่าพยายามเลือกตัว
ค่ะ
Big Cap ที่ยัง laggard อ่ะ ตอนนี้สผ.ก็ไปอยู่ ผมคิดว่าเดี๋ยวต่อไปพวกหุ้นใหญ่ขนาดกลางถึงใหญ่เนี่ยที่ยัง laggard แล้วงบน่าจะออกมาดีเนี่ย ก็จะค่อยๆทยอยอทยอยถูกไล่ราคา เช่นอาจจะมีพวกกลุ่มค้าปลีก ซี พี เอ็น ซี พี โอ โรบิน โรงพยาบาล บี เอช บี ดี เอ็ม เอส พวกนี้เนี่ยก็มีโอกาสวิ่งเหมือนกันนะครับ พวกนี้ upside มีเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็งบน่าจะออกมาโอเคนะครับ
ค่ะ
หรือเราจะเลือกลงทุนอีกแก๊งหนึ่งก็ได้ก็คือแก๊งที่หุ้นกลางหุ้นเล็กที่มันปรับลดลงมาเนี่ยแหละ ซึ่งการปรับลดลงมามัน upside เปิดโอกาสที่เราเก็บไว้ เพราะว่าถ้าเก็บไว้เดี๋ยวช่วงใกล้ๆประกาศงบเดี๋ยวมันก็จะวิ่งขึ้นเองโดยธรรมชาติ
อืม
เช่นตัว ซี เอช จี นะครับ ตัว Mega ตัว Beauty อย่างนี้เป็นต้นนะครับพี่
อืม เมกะบิวตี้ใช่ไหมคะ
เอสวี ไอ ด้วย เอส วี ไอ ด้วยครับพี่
อะไรนะอะไรนะ
ก็มี Mega Beauty ซีเอชจี
เอสซีไอ
เอส วี ไอ นะครับ
อืม
ส่วนหุ้นอื่นๆที่เคยแนะนำมาตั้งแต่ปีที่แล้วเราก็มีคนถามมาโดยตลอดก็ผมก็กลยุทธ์เดิมเหมือนเดิมก็คือถือถือไปเถอะที่แนะนำไปมันไม่ได้กระเลวกระลาดอะไรยกตัวอย่างเช่นทีรักก็วิ่ง
อืม
A-Cap ก็มานะครับเอ่อ
อืม
เอส ซี ไอ ยังจำได้ไหมว่ากราฟสวยอะไรก็ว่ากันไปก็ยังมา
อืม
ทั้งหมดเนี่ยก็ผมคิดว่ายังยังถือต่อได้ถ้าอยากจะถือก็เลย profit run ไม่มีปัญหานะครับ
เอส วี ไอ ใช้ได้เหรอ
เอ่อ เอส ซี ไอ เอส ซี ไอ
อ๋ออ๋อ
ยังจำได้ไหมพี่ เอส ซี ไอ ผมจำได้ว่าแฟนรายการที่ว่าชอบถามถึงบ่อยๆว่าเคยแนะนำไปแล้วทำไมยังไงสิสุดท้ายมันก็มา
อ๋อ อ๋อ เออ
นะครับ
ทำเสียงเหมือนคนพูดเลยจะจะไม่มันขึ้นเหรอ <laughs> หมดแล้วนะคะสำหรับหุ้นที่
พี่ก็เวลาแฟนๆรายการพี่ถามมานี่เขาก็
เออ
ถามซาดิสนะ
เหรอเขาทำยังไง
ก็ ก็แนะนำไว้ทำไมไม่มาสักทีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
สุดท้ายพอมันมาก็ เราก็รอดไป
อืม
พอมันไม่มาเราก็ไม่รอด
อ่ะ แฟนๆรายการทนหน่อยนะปิงเขาว่ามาว่า
ครับ ไม่ได้ว่าพี่เราก็แอบแอบ
ซื้อแล้วจะขึ้นเลยไม่ได้นะทนรวยกันหน่อยนะ
เงียบเงียบเงียบ
ทนรวย
แอบเงียบเงียบนิดนิด
อุ้ยอย่าทำเสียงเดี๋ยวนั่งทุนเขาว่าอีก <laughs> เสียงแหลมแปมเปรี้ยวอีก <laughs> เสียงแหลมแปมเปรี้ยว
ครับ
เขาว่านะ เราต้องทนหน่อยซื้อรู้ใช่ไหมปิงก็บอกงบงบจะออกซื้อลองงบหน่อยไปอ่านมั่งนะพื้นฐานนะปิงอ่ะ
ครับ เออ
เออ
ครับครับ
นะไปหาข้อมูลเอาแล้วในส่วนของทางด้านทีเฟกล่ะคะ
ทีเฟกวันนี้ผมก็หลังจาก ขายหมูตัวเท่าช้างไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ขายเมื่อไหร่เนี่ย อืม
สัปดาห์นี้เราก็รอลองนะครับที่วันนี้ก็รอลองอยู่ที่เก้าแปดแปดยังไม่ได้ของก็ก็รอต่อไป
เราลองยังไงอ่ะไม่เข้าใจ
ก็ก็ก็วางรอลองไงครับพี่ที่เก้าแปดแปด
เก้าแปดเก้าแปดแปดเลยเหรอ
ครับ
เก้าแปดแปดนะ
มันก็ไม่มาเนาะก็รอต่อไป
ลองตรงนี้นะปิง
ไม่รอลองที่ต้องวางลองที่เก้าแปดแปด แล้วตอนนี้ยังไม่ได้ของไง
รู้รู้ ตอนนี้มันเท่าไหร่
ตอนนี้มันเก้าเก้าสองจุดสี่
อ๋อมันอยู่ที่เก้าเก้าสองนะ
ใช่ก็อด นะครับพี่
อ๋อรอลองตัวนี้นะคุณผู้ชมเก้าแปดแปด
ครับครับครับ
เหรอเหรอ
ครับครับ
รอตรงนั้นจริงอ่ะ
ครับครับ
ทำไมต้องรอตรงนั้นอ่ะทำไม
วางอย่าง ก็ก็มันเป็นกลยุทธ์ที่วางไว้อะพี่
พี่อยากรู้อะบอกได้ปะ
ก็คืออย่างแรกอะก็มองว่าสัปดาห์นี้มันคงไม่ได้เห็นการปรับเพิ่มขึ้นหวือหวาอะไรในช่วงต้นสัปดาห์
ค่ะ
ใช่ไหมครับพี่มันก็คงแกว่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปเทรดเอาราคาปกติเลยก็ไม่ได้เราก็ขอ discount ลงมาหน่อยนะครับเผื่อมันจะมีเหวี่ยงลงมานะครับพี่
สิบจุด อืมแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสี่จุดเองนะปิงถอยมา
ก็พี่ดูกรอบการเคลื่อนไหววันนี้เก้าเก้าศูนย์ถึงเก้าเก้าสี่เองนะ
อ๋อ เออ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 
ครับ
แล้วถ้าถ้าถ้ารับตรงนั้นได้ปิงกะว่าจะกินเท่าไหร่
ก็ขอหนึ่งพัน
เก้าแปดแปด โหจริงอ่ะ
สิบสองจุดเองพี่ผมมักน้อย
พันจุดพันจุดอ๋อ
ผมมักน้อย
เห็นไหมคุณปิงมีคน จิกคุณอีกแล้วปิงบิวตี้จะไปถึงไหน ไปได้เท่าไหร่
สิบสองบาทผมว่าใกล้งบออกจะขึ้นไปสิบสองบาท
ปิงบอกสิบสองนะ
ครับ
โอเค คุณกองแก้ว คิดถึงคุณปิงค่ะ โอ้โห อ่ะ
โอ้ยผมก็คิดถึงครับ
อู้มีคน
คิดถึงทุกคน
มีคนบอกคิดถึงคุณปิงค่ะ <laughs> อ่ะ หมดแล้วนะคะ คุณปิงหมดแล้วนะคะ
ครับครับครับพี่
อ่าได้ เดี๋ยวพี่จะไปถามตาต้องให้ เขาคิวต่อจากคุณนี่แหละ อืมอืม
<laughs>
เขามาเข้ารายการพี่เมื่อเช้าด้วยนะ
ฝากบอกตาต้องด้วยพี่
ว่า
เมื่อไหร่จะมาเอาเบียร์กระป๋องที่ทิ้งไว้ที่บ้านผมสักที
อ๋อ จะต้องไปกินที่บ้านคุณเหรอ
อุ้ยขานั้นนะพี่ <laughs> กินไม่หยุดกินไม่หยุด
เมื่อ เมื่อคืนน่ะ เขาบอกเที่ยงคืนตีหนึ่งพี่จิกขึ้นมาจัดรายการตัวพอตัวบวมมาเลย
อืม <laughs>
อ่ะ อ่ะ นักวิเคราะห์ กากันชะกันทั้งหลายนะคุณผู้ชม
ครับพี่ ครับพี่
เที่ยวดึกกันขอบคุณนะ
ครับครับพี่ครับครับ
อ่ะคุณปิงเขาก็